มันเป็นแบบทวิตหนึ่งที่เขาบอกว่าการแบบผ่านทั้งวันที่แบบแย่แต่ สุดท้ายได้มานั่งฟังเพลงของศิลปินคนโปรดเป็นการแบบทำให้ วันที่เฮงซวยทุกอย่างหรือว่าวันที่มันแย่มันแบบกลายเป็นวันที่ดีได้
Home Run.
สวัสดีค่ะเบลจากค่าย Home Run Music ค่ะเบลเป็นคน งงๆค่ะทุกคนแต่ว่าก็จะพยายามพูดให้ทุกคนรู้เรื่องนะคะ The beginning เลยก็คือพ่อเบลชอบฟังเพลงมากค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบส่วนมากจะฟังแบบเพลงพวก 90 อะไรอย่างนี้แล้วก็จะซึมซับอะไรพวกนี้มาแล้วก็ได้เรียนร้องเพลงแล้วก็รู้สึกว่าพอตัวเองทำออกมาแล้วมันดีก็เลยชอบก็เลยทำมาเรื่อยๆค่ะจนแบบว่า
มีวงดนตรีขึ้นมาแล้วก็ ลองคิดได้เล่นเลยมึงไปประกวด Hot Wave กันไหม โดยที่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เก่งอะไรแล้วก็ลองไปประกวด Hot Wave ดูแล้วก็ปีแรกก็เข้าไปแค่รอบเดียวแล้วก็ปีที่2ก็เข้าไปถึงรอบสุดท้ายก็เลยเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นของการแบบว่าเริ่ม cover เริ่มแบบว่าร้องเพลงอย่างจริงจังขึ้นค่ะก็เป็น ขั้นตอนของหนูเลยนะคะก็คือหนูอัด ครั้งหนึ่งหนูจะอัดประมาณ 3-4 เพลงค่ะแล้วก็ปล่อยทุกอาทิตย์ <laughs> ย้ำว่าทุกอาทิตย์คือแบบช่องเบลค่อนข้างแบบเป็นระเบียบในการแบบว่าลงคลิปว่าอาทิตย์หนึ่งจะต้องลง1คลิปนะแบบว่า2อาทิตย์ครั้งบ้างบางเวลาที่แบบว่าไม่ว่างแต่ว่าก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะหนูจะซ้อมก่อนอัดประมาณ1วันค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเพลงที่แบบรู้จักอยู่แล้วก็จะแบบว่ามีความโฟลว์ขึ้นแต่ว่าถ้าสมมติเพลงที่ไม่รู้จักเลยหนูจะซ้อมก่อนอัด1วันเพราะว่าหนูค่อนข้างแบบว่าบางทีหนูขี้ลืมแล้วบางทีหนูก็แบบว่าไม่ได้มีเวลาซ้อมอะไรประมาณนั้นแต่ก็จะฟังแบบฟังวนไปเรื่อยๆอะไร เพลงแรกอย่างจริงจัง กับค่ายโฮมรัน เอาจริงคือหนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูตื่นเต้นมากกับแบบสิ่งนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ประชุมกับพี่ติ๊กหนูก็จะบอกพี่ติ๊กว่าหนูแบบหนูตื่นเต้นอ่ะหนู รู้สึกว่าอยากแบบเห็นมันแบบอัปเดตอยากเห็นมันแบบว่าค่อยๆแบบพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้อย่าง cover ใน YouTube ใช่ไหมคะหนูเวลาหนูอัดหนูก็อัดแค่กับโทรศัพท์แต่ว่าพอเข้า ค่ายเนี่ยเราจะต้องทำงานเป็นระบบขึ้นแล้วทุกอย่างมันถูกฟิกมาแล้วมันไม่สามารถที่จะแบบเอ้ยอาทิตย์นี้จะไม่ทำไม่ได้นะหรือว่า มันจะต้องแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความจริงจังขึ้นเป็นการทำงานมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าสมมติให้พูดถึงตอนนี้เลยก็คงจะเลือกนักร้อง เพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำงานแบบว่าการแสดงแบบเยอะขนาดนั้น มันแค่เป็นความรู้สึกว่าตอนทำหนูรู้สึกมัน challenge ตัวเอง แล้วพอมันออกมาดีแล้วหนูก็ happy จริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบยังไม่ได้มีโอกาสได้แสดงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นอีกสายงานหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูทำแล้วหนูมีความสุข เอาจริงเบลเป็นคนที่ไม่ค่อยคาดหวังอะไรสูง มันเลยทำให้เวลาหนูเริ่มทำอะไร หนูจะเริ่มทำด้วยที่ว่า เพราะว่าหนูชอบ พอหนูชอบปุ๊บ หนูลองเริ่มทำแล้วพอมันออกมาดีอ่ะ หนูก็จะคิดว่าหนูจะทำต่อหรือหนูจะหยุด เอาจริงๆคือถึงแม้หนูจะไม่คาดหวัง แต่ว่าหนูก็เคยมองว่าหนูอยากเป็นทั้งนักร้อง นักแสดง ในแบบว่าสามารถที่จะทำควบคู่ไปด้วยกันได้ แต่ถ้าสมมติเอาแค่ใน part แบบว่านักร้องเลยนะเบลไม่ได้อยากมีแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาแบบ จุดหมายที่หนูมองไปแล้วแค่นี้หนูก็ happy แล้วมันก็คือการที่เหมือนหนูได้ร้องเพลง เวทีเล็กๆกับแฟนคลับที่เขาแบบ support เรามาโดยตลอด มันสำเร็จแล้วใน part ของการแบบร้องเพลงของหนูอะไรเงี้ย หนูเคยเจอในทวิต มันเป็นแบบทวิตหนึ่งที่เขาบอกว่าการแบบผ่านทั้งวันที่แบบแย่ แต่ สุดท้ายได้มานั่งฟังเพลงของศิลปินคนโปรด เป็นการแบบทำให้ วันที่เฮงซวยทุกอย่างหรือว่าวันที่มันแย่มันแบบกลายเป็นวันที่ดีได้ หนูก็เลยรู้สึกว่ามันจริง เพราะว่าทุกครั้งที่ถ้าสมมติวันนั้นหนูเหนื่อยมากหรือว่าแบบมันเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับหนูอะแต่แบบสุดท้ายแล้วหนูเหมือนได้เปิดฟังเพลงที่หนูชอบกับศิลปินที่หนูชอบมันเหมือนเป็นการแบบทำให้หนูแบบฮีลทุกอย่าง หนูก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเพลงหนูอะมันทำให้คนรู้สึกแบบนั้นได้อะ เพราะว่าหนูก็อยากจะให้เขารู้สึกเหมือนที่หนูก็รู้สึกกับวงดนตรีที่หนูชอบ
Play.
Home run.